คุณไปดูปรับศรีธัญญาดีว่าแล้วก็ รามาไปดูเลย
อ๋อ
ไปได้เลย
มี มีรักษาที่ศรีธัญญาด้วยที่ศิริราช
ศรีธัญญาเนี่ยเขาว่าตายไปแล้วแต่มันฟื้นมา นอนอยู่สามปี
มานอนอยู่ที่สัญญา
ที่นอน ที่นอนไม่รู้สึกตัวนะสามปี
แล้วลุงมีญาติไหมแล้วเราจะติดต่อญาติคนอื่นให้
ไม่มีแล้วพ่อได้แค่นี้คนเดียวไม่ไม่มี เจ้าเมียมา
มีไหมเมียมีไหม
เมียกันนะ อยากแล้ว
หย่ากันแล้วติดต่อได้ไหม
ไม่รู้อยู่ไหน
เบอร์โทรศัพท์อะไรติดต่อได้ไหม
ไม่รู้อยู่ไหน
โอ้ลุงปิดทางทุกอย่างแล้วจะช่วยยังไงล่ะ
ถ้าช่วยได้อย่างเดียวถ้าคุณนี่จริงนะ
ให้ช่วยยังไงอ่ะ
คุณให้คนได้บุญนะ คุณให้ผมติดคุก
อยากติดคุกเหรอลุง
อยากติดคุก
คนดีๆที่ไหนเขาอยากจะติดคุกอ่ะ
คนที่ได้ไหนไปชอบโกงไอ้แม่ค้าเขาไปเนี่ย
ก็มันถูกแล้วไงมันรู้ว่าผิดแล้วลุงยังทำทำไมล่ะคะ
ผมไม่รู้ว่ามันผิดถูกนะ
รู้สิเพราะคุณลุงเคยอยู่กับเรื่องผิดกฎหมายถูกกฎหมายอยู่ถูกไหมอยู่เป็นผู้บัญชาการเรือนจำด้วยเห็นว่า
ผม ผมนึกว่า คนนี้แกก็เป็นพายสุดา จริงไหมน้องจริงไหม
ใช่ค่ะคนตายนี่
อ่าก็ตายนะนะตอนนะ
แต่เด็กคนตายมาเบียร์มาใจได้ลุงตั้งแต่ลุงเลย
น้องเดี๋ยวถ้าลุงแกยังไม่ ไม่ยังปฏิเสธอย่างนี้อยู่น้องก็บันทึกตัว
เอาไปนี่แหละจะเล่นเข้าคุกไปเลย
ฟ้องใบแดงมาแล้วมี บาทแล้วน้ำเจ็ดร้อยกว่าบาท
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไม่ชำระเงิน
คุณฟังก่อนคุณอยู่เฉยๆได้ไหม ผมจะพูดคุณอยู่เฉยๆได้ไหมคุณรับปากก่อนสิ
อ่ะพี่จะคุณลุงจะพูดอะไร
ผมถามว่าคุณอยู่เฉยๆคุณได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวร้อยเวรจะลงบันทึกประจำวัน
เออต่างคนต่างไปนะ
ลุงอย่าเพิ่งออกจาก
ออกที่ออก
พักนะไม่งั้นจับเลยนะ
ออกจับที่จับคุณที่นี่ อ่า
คือหนูเนี่ยพยายามจะหาทางออกให้คุณลุงได้โอเคที่สุดดีที่สุดแล้วลุงให้ความร่วมมือด้วยนะ
จะ ไม่ดีไม่ดีคุณคุณทำแบบนี้ไม่ดีคุณเข้าข้างผม
แล้วตำรวจทำไม่ดียังไงคะ
คุณเข้าข้างผมไม่ให้ไม่ให้ผมติดคุก นะ
เขาข้างไงผู้เสียหายเขาประสงค์จะให้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ไม่ใช่คุณคุณต้องให้คนติดคุกเฉยๆคนตาย
อ๋อ
โอเค
ไม่ไม่
ได้
คือร้อยเวรเนี่ยทำไม่ดีเพราะว่าร้อยเวรไม่จับลุงติดคุกอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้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 
งั้นเนี่ยคุณลุงคุณลุงต้องไปลงชื่อลงชื่อเพื่อว่าจะได้เข้าไป
ไม่จับก็ไม่จับ
คุณไปเขียนอ่ะคุณเป็นผมเนี่ยผมไปไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วคุณลุงลงชื่อนะ